มาทำส้มตำพริก300เม็ดเอานะ
มา
สำหรับผม Pik Black Kid ครับ วันนี้เราจะมาทำ
ส้มตำ
ส้มตำพริก300เม็ด
ลงไว้500 เมตร
ตอนแรกอะจะเอา500เม็ดแต่ว่าดูจากสภาพแล้วไม่น่ารอดจะมาทำ ส้มตำ300เม็ดนะครับผมรู้จักลุงโจโจ้ป่ะ
โจโจ
รู้จักป่ะเคยดูไหมเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูลุงแกเปิดร้านส้มตำเลยแหละแต่ส้มตำแกจะใส่พริก เน้นที่พริกเข้าใจป่ะแบบทางครกจะเต็มไปด้วยพริกยูทูบเบอร์คนอื่นเขาก็ไปกินกันไงเหลือแต่เรา จะมาทำฉบับของเราตรงนี้กันผมไม่รู้ว่าลุงแกใส่กี่เม็ดหรอกแต่ว่าจะใส่300เม็ด <sighs> กูก็ตัก เหงื่อออกก็ได้ยังไม่ทันได้ทำเลยเราก็จะไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า โอเคจานแรกเราก็ต้องใส่พริกลงไปนี้โอเคแล้วผมเราก็จะใส่ทั้งกำนี้เลย
ไอ้น้องใจเย็น
นั่นแหละ ดู แรก
เลิกเถอะ
ตาย เริ่ม <laughs> กลับบ้าน โอเค
ไม่ได้
เราก็จะทำการตำปั่นไหมเรา คือมันเยอะมากคือแบบ
ปลาหลอกซ้ำ
เอาออกไหม เดี๋ยวแป๊บนึงหาที่ตำก่อน ได้ที่ตำแล้ว เฮ้ยทำไมเหนื่อยแล้ววะ เหงื่อแตกเลย
เดี๋ยวมึงบ่นว่าเหนื่อยไม่เอา
กระต่ายกับเต่าด็อกเด็ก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 
ไอ้เปลี่ยนที่ถ่ายก่อนเอาไหม
เดี๋ยวเราเปลี่ยนโต๊ะก่อน ข้างล่างอีกแล้ว
ด่านเต็มจะไม่อันนั้นเลย
ละลายแล้ว
No! God, please, no! No!
แล้วเราก็ใส่ พริก
ใส่อะไร
ที่เราตามลงไปเราใส่น้ำร่องก่อนแล้วกัน เหี้ยแสบมือเลย
<laughs>
นิดเดียวแล้วเนี่ยอุ้ยแม่งมีแต่พริกอะ แบบ
ฉันอยากตาย
อยู่ตรงนี้ได้กิน
ตายแน่นอน จริงกูปวดท้อง
<laughs>
ยังไม่ได้กินเลย โอ้ยเหี้ย ปลากูหายไปหมดเลย
เยอะไปไปเยอะไป
พริกดูดไปหมดแล้ว ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนหรืออาทิตย์หน้าไม่ถ่ายคลิปมาให้รู้ไว้ว่ากูเข้าโรงพยาบาลแล้ว อยู่โรงพยาบาล โอ้โห เฮ้ยนี่กูกินตามพริกเหรอ แล้วก็ใส่เส้นมะละกอของเราทั้งหมด เฮ้ยดูเป็นส้มตำขึ้นเยอะเลย แล้วสีมะละกอแม่งอย่างส้มตายเอาเก็บเข้ามาก่อน
แล้วเมื่อกี้ทำอะไร
ไม่มีอะไร
กล้องจับไว้หมดแล้วนะ
ตัดออกมึงตัดด้วย
มึงตามต้องอย่าไปโดนตาดิมันแสบ
แล้วเราก็จะใส่ อะไรวะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศลงไป
ลืมเหรอ
เราลืมแล้วก็จะบีบมะนาวของเราลงไป
ใส่ไปทั้งลูกเลย
แม่ง
ไม่ต้องบีบดีกว่ามันก็ใส่มันลงไปเลยเฮ้ยเยอะไป
เฮ้ยกูอยากให้กล้องจับตรงนี้มากมึงดูนี่
สีน่ากลัวมากเลย
ที่คนน่ากลัว
ในกล้องสีมันจะดูจืดๆไปหน่อย
เดี๋ยวเราตามก่อนแต่ตามจริงๆนะแม่โคตรส้มเหี้ย300 เมตรเฮ้ยคิดออกแล้วถ้าคนติดตาม 1,000 ซับ จะกิน 1,000 เม็ด จำไว้นะจำไว้นะ
ต้องทำไม่ได้นะ
ทำได้ทำได้กดให้ถึงก่อน
จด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 แล้ว
เฮ้ยเราต้องลองไปกินของลุงโจโจ้ป่ะเฮ้ยเดี๋ยว
ไปกินของลงง่ายกว่า
ว่ะ อ่ะถ้าแถมด้วยถ้าอยากไปถ่ายร้านลุงจริงๆก็ คอมเมนต์มาด้านล่าง ถ้าอยากรู้จริง เฮ้ยแต่กลิ่นมันโอเคนะทุกคน โอเคมา เสร็จเดี๋ยวลองชิมก่อน
ได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวด
โอเค ได้ ได้
ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเธอนั้นเป็นไรไหม
โอเค ชิมแล้วโอเค
ไม่น่า
โอเคอะ
ไม่น่าอร่อย
โอเคครับผม เรามาลองชิมกันแต่จ่ายในนี้เลยโอ้ไม่มีแต่พริกตักไปตรงไหนก็พริก
ก็พริกไง
ฝนตกแล้ว เอานะ
มา
ชิวจัด ได้อยู่ ชิว
นิ่ง อะไรแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไป
น้ำตาตกลงโจกจากโบกมันจังสิพอ
เว้ย
พริกลงคอ
มา มากูสวนเลยนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยลำบากตูดกูอีกแล้ว โกหกกูมาเห็นไหม
อืม ตุ่ม
เคี้ยน้ำตาไหล
ปวดหัวเลย
เคี้ย ทุกคน อันตราย
น้ำลายไหลเลย
กูไม่น่าขโมยพริกแม่มาเลย
ทั้งโชคร้ายลูกชายทำตัวแหลกเหลว
ขโมยพริกแม่มาแบบโคตรเยอะ อย่าทำตาม
หน้าเข้ามาใกล้ๆ
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงที่ยืนจะลุกจะเดินไป
บอกเลยนะทำไปกินของลุงโจโจ้นะคือแบบ ตาย
ก้าวก้าวก้าวปิดคลิปแล้วปิดชีวิตตัวเองเลย
ก็ครับผม กับส้มตำ300 เม็ดนะผมก็ขอแค่นี้ก่อนถ้าใครที่อยากดูส้มตำ 1,000 เม็ด กดติดตามให้ถึง 1,000 subscribe
แล้วมันจะถึงไหม
ช่างแม่ง เฮ้ยเจอกันใหม่คลิปหน้ากูขอไปโรงพยาบาลก่อน สวัสดีครับ ฮะโทษเหรอ ตามเหรอ